ลิปนี้บอกเลยว่า
อันนี้ไลฟ์ค่ะ
อันนี้ไลฟ์เลยโอเคไลฟ์ก็ได้มาคลิปจะไลฟ์จะดูไปดูก่อนเลยครับว่า โอ้มันแสบตา โอเคคลิปนี้ไลฟ์นี้ต้องดูนะครับนี่ครับผมอยากให้ทุกคนดูนี้ฮะ นี่ฮะ เห็นอะไรไหมฮะ อย่าหาทำฮะ อย่าทำแบบนี้อย่ารักษาเข่าแบบนี้มาให้หมอซันเห็นอีกนะไม่งั้นหมอซันจะตีก้นนะฮะโดนตีก้นไปแล้วเมื่อกี้ยังรอเล่นรอเล่นให้ไปทำอะไรมาครับ
ไปหาหมอฝังเข็มมาค่ะ
ฝังเข็มทั่วไปนะแล้วไงต่อ
ไม่ต้องบอกชื่อนะคะ
ค่ะ แล้วไปหาหมอฝังเข็มทั่วมาเสร็จแล้วหมอฝังเข็มเสร็จปุ๊บเขาก็เอาศอกอะค่ะ
ครับ อ่า อ่า
เอาศอกเราแหลมๆเนี่ยค่ะ
อ่า
ทิ่มตรงเนี้ยค่ะตรงค่ะทิ่มตรงเนี้ยเนี่ย
ทิ่มตรงนี้ แล้วปรากฏเกิดอะไรขึ้น
ก็อักเสบค่ะ
บวม
อักเสบบวม เจ็บหมดเลยค่ะ
บวมเป่ง
บวมเยอะกว่านี้อีกค่ะตอนที่แรกที่เราทำมาค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
ค่ะ
นี่ฮะทุกคน
อักเสบมาก
บวมแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะอย่าทำนะ
คุณหมออยู่
เข่าเสื่อมอย่าทำนะ
แถวไหนบอกได้ไหมคะ
อย่าทำนะอย่าทำอย่าทำแบบนี้อันนี้ผมเน้นแล้วนะอย่าทำแบบนี้ไม่งั้นมันจะรักษายากแต่ก่อนนี้ไปสั่งไปกินยา ไปฉีดสเตียรอยด์
มีอาการยังไงคะ
ฉีดสเตียรอยด์น้ำข้อเข่า
น้ำข้อเข่า
ฉีดเกล็ดเลือด
ฉีดเกล็ดเลือดอะไรอีกฉีดเลยฉีดสารพัดฉีดเหลือเกิน
แล้วก็อะไร
หมดไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพูดมาสิ
หมด
หลายแสนอะเอาหมด
เป็น หลายค่ะ
หมดไปเยอะมากๆอะทุกคนแล้วสิ่งที่เกิดคือ
ค่ะ กรุงเทพ
อ่า
พัทยา
อ่า
สัตหีบ
อ่า
ค่ะ
แล้วไงไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นเลย
สุดท้ายปรากฏว่าไงครับมาเจอดร.ซันก่อน
มาหา โอ้โห
ตอนแรกเจอดร.ซันก่อนนะยังไม่เจอหมอซันนะเจอดร.ซันก่อน
สุดยอด เยอะสุดยอดค่ะ
ดร.ซันกินแล้วเป็นไงครับ
กินแล้วแห้งเลยค่ะ
กินแล้วแห้งมันเป็นยังไงตอนแรกเป็นไง
ตอนแรกมันบวมค่ะ
มันบวม
บวมแล้วก็
แล้วมันฝืดไหม
มันฝืดค่ะมันเป็นเหมือนเราเดินแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
มันฝืด อ่า อ่า อ่า
ธรรมดาแล้วมันต้องเดินอย่างนี้คิดว่า
อ่าอ่า
แต่แล้วตอนนี้มันหัวเข่าเรามันเป็นแบบนี้ค่ะเวลาเราเดิน
อ่าฮะ อ่าฮะ มันเหมือนมันชนกัน
มันก็ต้องมันชนกันนะคะ
แล้วปวดไหม
ปวดค่ะ ปวดบางทีก็แป๊บแป๊บอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องเห็นตอนแรกนะทุกคนร้องไห้ <laughs> ร้องไห้อะไรใจเย็นคนไข้อย่าเพิ่งร้องไห้
ก็ไม่หายคุณหมอทักบอกโอ้โห
คือมาไม่พูดจะมาพูดอะไรร้องไห้ก่อนเลย
กลัวไม่หาย
ร้องไห้ก่อนเลย
กลัวไม่หายเพราะเป็นเยอะ
ถูกไหมแล้วพอกินอันนี้ไปแล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะตอนนี้เราทำงานเยอะไป
อืม อืม
ทำงานเยอะไปแล้วก็พอทานไปเนี่ยยุบ
กินยังไงนะ
ชา
<laughs> อันนี้ขำมากทุกคนฟังนะกินยังไง
สั่งซื้อไป
อ่า
ทาน1 เม็ดก่อน
อ่า
เอ๊ะมันก็ยังเฉยๆเอ๊ะแต่เราเป็นเยอะ
อ่า เป็นเยอะ
คุณหมอเราเป็นเยอะเราก็เอา2
ครับ
เม็ดก่อนนอน
2 เม็ดก่อนนอน แล้วไง
แห้งจริงแต่
ให้กินแต่
เรามาคิดอีกไม่ทันใจแล้วว่าเราเป็น
ไม่ทันใจไม่ทันใจ ไม่ทันใจ
เยอะ เช้า2เลย
เช้าสองเป็นวันละสี่เม็ด
ก่อนนอน 2เลย4 เม็ดค่ะ
โล่งเลย
โล่งเลยค่ะ
สุดยอดตบมือ ชอบเลยแล้วทำไมวันนี้มาอ่ะ
ครั้งแรกจะมาตั้งแต่เสาร์ที่แล้ว
อืม
ตอนนี้ติดต่อเจ้าหน้าที่มา
อืมเอาว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงอ่ะโอเค
โอนเงินผิดค่ะ ค่ะโอนเงินผิดค่ะตอนนี้น้องก็โอนเงินกลับ
อ่า แล้วตอนแรกมากลัวด้วยนี่
กลัว
กลัวว่าจะไม่หาย
ใช่กลัวไม่หาย
เพราะเคยฝังเข็มแล้วเจ็บมากถูกไหม
ใช่สามแล้วค่ะฝังเข็มเนี่ย3 ครั้งแล้วค่ะ
เออเคยฝังเข็มทั่วไปมาแล้วเจ็บมากแล้วก็เจ็บแล้วตอนนั้นเห็นบอกมีติดไฟด้วย
เนี่ยครั้งที่สี่เจ็บมาก ใช่ เขาฝังเสร็จปุ๊บสายไฟระนงระเนงค่ะใช้เครื่องช็อตตึ๊ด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 เงี้ย
อ่า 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 อ่า
อ่า
แล้วคิดว่าหมอจะหายไปคนหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่ใช่คิดว่าเหมือนกัน น้องพาไปนั่งน้องพาไปในห้องบอกนั่งเลยค่ะนั่งเอาเอ๊ะยังไงเนี่ย
แล้ว อ่า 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 เอ้าแล้วทำไมอะปกตินอนแต่ทำไมหมอซันนั่งแล้วไง
ใช่ปกตินอนใช่แล้วก็มองดูเอ๊ะเตียงก็ไม่เหมือนแล้วหมอจะฝังยังไงมันจะต้องเตียง
เออ เตียงตั้งไว้ไม่ได้นอน
ใช่ใช่มันต้องเตียงแบบลักษณะนี้ค่ะ
อ่าอ่าแล้วไงต่ออ่า
ใช่ไหมหมอก็จะต้องเดินอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เตียงก็อย่างนี้เอ๊ะแล้วให้
อ่า เอ๊ะไม่เหมือนกัน
น้องพาไปนั่งอะค่ะ
คือจะเป็นห้อง private นะทุกคนก็คือห้องเดี่ยวแล้วตอนนี้จะเป็นห้องแบบเป็นเหมือนเป็นม่านรูดใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่เราก็เอ๊ะถ้าน้องให้มานั่งก็จะฝังยังไงเนี่ยนึกในใจไงคะเพราะเราเจอแต่นอนมาตลอดเลยค่ะ
อ่าฮะ อ่า อืม อืม
ค่ะ
แล้วพอฝังไป
ฝังไป โอ้ดีขึ้นมากเลยค่ะโล่งเลยค่ะ
ไหนเดินโชว์หน่อยดิเออเดี๋ยวเดินโชว์ต้องโชว์แล้วเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ ธรรมดามันจะขัดตรงนี้เดินแล้วก็ขยิบขยิบ
แล้วมันเป็นยังไงตอนนี้อ่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
อ่า
ดีหายค่ะ
เออสุดยอดดีใจไหม
หายค่ะเนี่ยดีใจค่ะดีใจ
พอแล้วเลย เอาเข็มที่หายเข็มไหน
หายเข็มแขนค่ะ
ไม่ใช่เข็ม
เป็นที่ขาแต่มาฝังที่แขนค่ะ
เห็นไหมฝังเข็มขั้นสูงทุกคนมันไม่เหมือนกันเห็นเปล่า
เรา เมื่อกี้ฝังทีแรกก็ยังขัดอยู่ตอนนี้คุณหมอบอกคุณหมอ
อ่า แต่มันก็ลงไประดับหนึ่งแล้วล่ะระดับนะแต่เหลือไอ้ตรงที่ไอ้รอยช้ำอ่ะ
โล่งระดับหนึ่ง ใช่ ตรงเนี้ยตรงรอยช้ำอะค่ะ
ไอ้ตรงรอยช้ำที่ไปกระทุ้งมาเนี่ย
แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าเอาแขนเอาแขนฝังแขนฝังแขน
ที่ไปกระทุ้งมา อ่า
อันนี้โล่งเลยค่ะ
คนนี้วาวเลยเนาะ
โล่ง ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
หัวเราะรัวๆยัง
สุดยอดค่ะหัวเราะได้แล้วค่ะ
เดินนี้
ได้ค่ะไม่ขัดแล้วค่ะตอนมาใหม่ๆยังเดินขยเยกขยเยกไปเลยค่ะ
เออ ขยเยกขยเยก โอเค อ่ะอันนี้ดีไหม
ดีค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ถือว่าต่างจากที่เคยรักษามาเคยกินมา
ต่างค่ะต่างค่ะ
เคยทานคอลลาเจนมาก่อนไหมคะ
คอลลาเจนไม่เคยค่ะ
อ๋อโอเค
แต่ว่าที่รักษามาฉีดอ่ะมันก็คือแต่เราไม่อยากผ่าตัดเนาะ
ไม่อยากผ่าตัดค่ะกลัวค่ะค่ะ
อ่า อ่า
อัดไปเลยค่ะวันละ4 เม็ดค่ะ ไม่กลัวว่ามันแพงค่ะ
โอเค ไม่กลัว
ขอให้หายอย่างเดียวค่ะ
แล้วหายไหม
หายค่ะ
ก็มีความสุขเนาะ
ค่ะใช่
แล้วกำลังใจเริ่มมาทีนี้อยากหายเร็วก็เลยมาฝังเข็มขั้นสูง
ใช่ ใช่โห ดีใจมาก ที่
ชอบเนาะไอ้ตัวเนี้ย
ชอบ
หมอก็รักมันมากเลยนะตอนเนี้ย
ชอบมากค่ะ
คนนี้เป็น
4เม็ดเลยค่ะ อัดไปเลยค่ะ4 เม็ดไม่ต้องวันละ2 เม็ดแล้วค่ะ เอาชีวิตไว้ก่อน
ปกติหมอแนะนำแค่วันละสองไม่ได้เอาสินะ
เอาชีวิตไว้ก่อนค่ะนะ
แต่มันไม่ลงตับลงไตหมอเลยโอเค
ถ้าเราแบบ
มันคุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ
อืม
เม็ดละ133คูณไปเลยค่ะวันละ500กว่าบาทค่ะไม่คุ้มค่ะ
ยังไงก็คุ้ม
เรา ทำได้มากกว่านั้นค่ะถ้าราคาเราหาย
ใช่แล้วจริงๆเขาเสียมาเยอะแล้วไปฉีดก็เต็มร้อย
ราคาได้มากกว่านี้อะค่ะ
เออโอ้โหสุดยอด
แพงถ้าแพงเราหายเราก็กินค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่หายเราก็จะเสียดาย
อืม อืม
แต่ถ้าอย่างนี้โอ้โหค่ะกิน2 เม็ด4 เม็ดเลยค่ะวันนึงไม่ต้องกลัวค่ะ
มีอะไรจะบอกคนในนี้ไหมว่า
มาเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าไม่หายนะคะวันนี้โอ้โหเข้าใจคนเป็นหัวเข่าค่ะ
อืม
วันนี้ผมมันทุกข์
เป็นแล้วมันทุกข์ใช่เออ
ใช่เราเดินทรมานก็ลำบากหากินก็ไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วใครจะมาดูแลเรา
อืม
อีตรงนี้แหละ
ตอนนั้นคิดยังไงบ้างทำไมอยู่ร้องไห้กับใส่หมอ
โอ้โหกลัวไม่หายอ่ะกลัวไม่หายค่ะ
อ่ะเชิญนะเชิญ กลัวไม่หายทำไมกลัวไม่หายเลยพูดสิ
กลัวไม่หาย เพ ราะที่สุดท้ายแล้วค่ะ
อ่ะ ทำไมไม่สุดท้ายด้วย
มาหาหมอ
<laughs> ทำไมไม่ที่แรก
มา
ทำไมไม่มาไปที่แรก
ทีแรกเพิ่งเจอคลิป
คนไข้ว่าหมอนะ บอกว่าหมอลงคลิปช้า
เป็นเพราะคุณหมอเพราะว่าลงคลิปช้า
คุณสิริวัลบอกว่าต้อง4 เม็ดตามแล้วค่ะ
4 เม็ดเลยค่ะจัดเลยค่ะจัดเลย
สายด่วน
เชื่อคุณป้านะคะจัดเลยค่ะ
เชื่อคุณป้ามันก็เชื่อหมอแล้วตอนนี้เชื่อหมอ
เชื่อคุณป้าเลยค่ะเพราะคุณป้าลองแล้ว
อ่า
คุณป้าซิ่ง
หมดไป
ตอนแรก
มาก
2 แผงแล้ว
แล้วมันดีขึ้นจริงๆตอนแรกเครียดยังไง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ เครียด คิดถ้าเราเป็นเยอะ
อืม อืม
ใครจะดูแลเรา
อืมอืม
เพราะเราอายุเยอะลูกเต้าก็ทำงานกันหมด
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ถ้าเรารักษาตัวเราดีขึ้นเขาก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรา
อืม
เราก็ยังจะได้ทำ
อื
อะไรต่ออะไรได้อีกเยอะ
ม อืม
ใช่ไหมเนี่ยถ้าเราหายเนี่ย
อืม
ปลื้ม
ปลื้ม
ลูกก็ปลื้มกัน
เรื่องก็ดีใจด้วย
ใช่เรื่องเงินเรื่องเล็ก
อ่าฮะ เรื่องเงินเรื่องเล็ก
ใช่
ทำไมต้องร้องไห้ใส่หมอ
ก็กลัวไม่หาย
แล้วทำไมต้องกลัวไม่หาย
ก็ไม่รู้ก็
เพราะโดนมาเยอะ
เพราะโดนมาเยอะแล้ว
ขีด
อันนี้เจอนี่ใช่เลย
อันนี้คือคีคือโดนมาเยอะแล้ว
ใช่เลยใช่เลย
เออ
เดินอย่างนี้แล้วก็โอเคแล้ว โอเค เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆคนเขาก็เป็นเขาก็กลัวไม่หายเหมือนกันอย่างนี้เลย
ทำไมต้องกลัวไม่หายด้วยมาต้องแบบอยากหายก็อย่างเมื่อกี้บอกว่าหมอให้ทำอะไรก็ทำไง
เขาก็ เหมือนก็ใช่ไงคุณหมอเข้าใจไหมว่าไม่ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะคุณหมอว่าไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นเพราะเรามาหาเขาแล้ว
อ่า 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 อ่า
ก็ขีดเกล็ดเลือดยังต้องขีดเลย
เขาทำให้เจ็บก็ต้องทำ
ดึง <laughs> เลือดออกเอาไปปั่นฉีดยังฉีดมาแล้วเลยค่ะ
อ่า
น่ะ
แล้วเขาทำให้เจ็บก็ต้องทำ
ก็ต้องทำก็โอ๊ยโอ๊ยก็อย่าร้องเดี๋ยวข้างๆเขาจะเจ็บกลัว
เมื่อกี้ขับกันไม่ออกนี้นะแต่ตอนแรกคือดราม่ากันสุดๆทุกคน
กลัว
ก็นึกภาพปะอันตรายมากๆทุกคนอันนี้ไม่เอานะ
ก็หมอก็พูดงั้นยิ่งตกใจใหญ่เลย
อย่าทำ เออ
เห็น มันเจ็บเนี่ยตั้งนานแล้วยังไม่หายเลยอ่ะ
ซึ่งตอนนี้หมอแก้เข่าเขาได้แต่แก้ตอนนี้แก้ไม่ออกเพราะว่ามันบวมมากเพราะว่ามันแบบ
แต่ดีขึ้นแล้ว
แต่มันดีขึ้น
ที่คุณหมอฝังที่แขนน่ะดีขึ้นเลย
อืม
ดีขึ้น
ดีเนาะ
จ้ะ
แล้วนี่ก็ดีเข็มฝังเข็มขั้นสูงก็ดีเนาะ
ดีดีค่ะดี
อ่ะส่งกำลังใจคนปวดหน่อยครับ
ก็ขอให้แบบเพื่อนๆที่เป็นนะคะมาเลยค่ะมาหาคุณหมอซันนะคะวันนี้
อ่า อ่า
หายแล้วค่ะเนี่ยเป็นมากที่สุด ค่ะสุดไม่รู้จะสุดยังไงแล้วค่ะเป็นเยอะมาก
ยังไงโอเค
เป็นเยอะมากเหมือนหัวเข่าโตเหมือนอะไรอ่ะตอนนี้เดินโล่งหมดแล้วหัวเข่าลูกสะบ้าอะไรเนี่ยเหมือนปกติเลย
อืม เออสะบ้าก็เบาด้วยใช่ไหมสะบ้าที่มันขัดกันอ่าอ่าอ่า
เบาค่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนเดินเหมือนข้างเราปกติเลย
ข้างเหมือนข้างปกติ
ใช่ ไม่เสียใจไม่เสียดายอะไรเลยได้มาเนี่ย
อืม อืมอืมยิ้มออกแล้ว
ตั้งใจมายิ้มออกแล้ว
หัวเราะรัว
<laughs> รอรัวๆ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
ๆสัตหีบนะ
ก็มาจาก
ชลบุรี
ชนสัตหีบค่ะ
อ๋อ
อ่าชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีค่ะ ค่ะ
ไกลไหมคะ
เห็นบอกว่าไปเจอคนไปเจอ
คนในนอย
ไปเจอคนที่รู้จัก
คนในยอใช่คนที่รู้จักเขาเคยมารักษา
อ่า ที่นี่
กับคุณหมอ
อ่า
แล้วลูกสาวเขาบอก
เพราะอันนั้นไหมทำให้มาหรือตอนแรกเห็นหมอ
ติดต่อก่อนแล้วแหมตั้งใจมา
อ๋อแต่ตอนนั้นอ๋ออาจจะ
ตั้งใจมาในคลิป
<laughs> โอเคโอเค
ตอนนี้พอเขาบอกว่าเขามา
แซวแซว
พอเขาบอกว่าเขาพาแม่เขามาดีขึ้นอีกคนนี้ก็โอ้โห
ครับ อืม
รีบ โอนตังเลยค่ะ
โอเคครับ
โอนผิดเลยค่ะ
โอนผิด
คนละบัญชีใช่ไหมคะ
มีสองบัญชีนะ
เพราะมันไปบัญชีซื้ออาหารเสริม
ถ้า ถ้าบัญชี
ใช่ใช่
นี้เสียแต่จะเป็นอีกบัญชีนึงเป็นบัญชีรักษาคนละ
ใช่ไหมคะถูกไหมถูกไหมคุณป้าพูดถูกไหม
ถูกถูกถูก
บัญชีของคุณหมออีกบัญชีหนึ่งที่ฝังเข็ม
คนละบัญชี คนละบัญชี อ่าอ่า
น้องก็โอนคืนให้ นี่พอเจอน้องแนนน่ะ
นี่แบบร่าเริงแล้วอะตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะเออ
น้อง น้องน้ำ
ใช่
น้องน้
อันนี้น้องแนนเขาบอกว่าหนูไปมานะ
อืม ไม่ใช่น้องแนนรู้ที่รู้จักอ่า
ำอ๋อโอเค
เขาเป็นลูกค้าคุณป้าไงเขาบอกว่าหนูพาแม่ไปแม่หายแล้วนะป้า
อ่า อ่า อ่า
เนี่ย ป้าจะไปหาคุณหมอซันนี่แหละที่อยู่บางปะกงอะเมื่อกี้
อ่า บางประกง
ไปเลยป้าแม่หนูหายแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่า
บอกโอ้เราก็รีบเลย โอนเลยเรายังไม่ทันได้อะไรเลยโอนเสร็จปุ๊บเราจะบอกว่าเราจอง
อืม อืม
เงินโอน2,000อันนี้บอกว่าอ๋อคนละบัญชีนะคะ
เอาไม่เป็นไรแต่วันนี้หายแล้วเนาะ
หายแล้วหายแล้วเนี่ย
โอเคแต่ยังที่บอกมาหมอยังไม่พึงเขาเรียกอะไรยังไม่พึงอย่างหมอให้ดีกว่านี้เดี๋ยวรอบหน้าก็เจอกันอีกจะปรับปรุง
คุณหมอนัดอีก 5 ครั้ง
ใช่ โอเคใช่เพื่อแบบให้มันแบบอยู่ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะโอเคครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เพราะฉะนั้นปวดได้ต้องหายได้นะครับทุกคนมานะคะด้วย
มานะคะ มานะคะเชื่อคุณป้าต้องมานะคะอยากหายค่ะ
ไม่พวกป้าทำอะไรอยู่อ่ะ
คุณป้าค่ะ
ขายอาหารค่ะ
ขายอาหารอยู่ที่สัตหีบ
ค่ะ ค่ะอยู่ในค่ายสอรฟค่ะ
อืม อ๋อโอเค
ค่ายทหารค่ะ
อ่ะฝากร้านได้
โอเคครับ ฝากร้านด้วย
รัก
<laughs>
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับทุกคนหัวใจรัวๆ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ